ตอนนี้ก็ผู้ขับขี่อยู่ในรถคนเดียวแล้วนะครับ ก็จะเริ่มให้ประคองตัวเองไปในทางตรงนะครับ ซึ่งเป็นทางแคบนะครับ มาติดตามพร้อมกันเลยนะครับ อันนี้ในมุมของคนขับก็จะเป็นมุมประมาณนี้ เป็นประมาณนี้ใช่ไหมอ่า อันนี้คือคือจอขนาดเล็ก แต่เราเห็นจะมุมอีกแบบนึงก็คือกว้าง ซึ่งมันก็จะกะค่อนข้างจะว่าง่ายก็ง่าย จะว่ายากก็ยากอะแต่ว่ามันจะต้องประคองตัวเองให้ตรงไปนู่นให้ได้ อ่าโอเคครับ ขั้นตอนการออกตัวทำไงครับ อ่าโอเคครับ เริ่มขยับเอาความมั่นใจตัวเอง ถ้าทำได้คือไปต่อ ถ้าทำไม่ได้คือหยุดคิดช้าๆ ไม่ต้องเร็ว ซ้ายกับขวาเป็นไงบ้าง ยังโอเคอยู่ไหม
โอเคอยู่
อ่าโอเค เรื่อยๆครับ ยังโอเค แต่ว่ารถมันมันเบียดขวานะครับ ตอนนี้ ดูนะครับ เขาบอกว่าโอเคนะครับ แต่ว่ารถมันเบียดอยู่ฝั่งเดียวก็คือ ฝั่งขวาคนขับนะครับ ฝั่งซ้ายมือเรานะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้มีการปรับแล้วนะครับ ก็ดีไป เอาละโอเค เข้าเกียร์จอด เกียร์ว่าง โอเค ปล่อยเท้าก่อน เออ ด้านด้านไหนเบียด
รู้ รู้แล้วด้านนี้
<laughs> รถไหลไหม อ่า โอเค รถเบียดด้านขวานะครับ ตอนโวตอบตอบตอนนั้นบอกว่า โอเค ปลอดภัยดี แต่นี่แหละผมบอกว่าบางคนเนี่ยเวลาไปสอบในสนามก็ไปพูดว่ารถมันผ่านมาได้ง่ายๆ เวลาถอยหลังก็ถือพวงมาลัยตรงนะครับ มันเป็นอะไรที่ไม่ไม่ไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะครับ อ่ะมามาดูกันนะครับอาโบเตรียมตัวถอยหลังนะครับ เนี่ยด้านเนี้ยมันเบียดนะครับ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งมันจะกว้างนะครับ เนี่ย นั่นหมายถึงว่าเวลากะนั้นนะครับยังกะไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ แต่ผู้ขับขี่ต้องฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ฝึกไปเรื่อยๆ อันนี้มีการใช้พวงมาลัยที่ใช้ผิดนะครับ ใช้พวงมาลัยผิดข้าง ต้องใช้ฝั่งไหนโบ เออ นั่นแหละ เพราะเราคิดผิดปุ๊บนี่มันจะเพิ่ม มันจะเพิ่มปัญหาให้เราทันทีเลย มุมจะแคบ เราก็จะยากทีเนี้ย โหมดความเป็นจริงคือโบต้องคิดใหม่นะว่าจะต้องเดินหน้าหรือถอยหลังนะ เพราะถ้าถอยหลังอาจจะชนได้ ถ้าแต่ถ้าถอยไหวก็ไปต่อนะ แล้วแต่เรา แต่ถ้าจะเดินหน้าก็ได้นะ เอาได้เลยนะ คิด อ่า ใส่โหมดความคิดเข้าไปดีกว่า ดีกว่าที่เราจะดันไปอย่างเดียว อ่า ใส่โหมดความคิดตัวเองเข้าไป ถ้าจะเดินหน้าก็ต้องใช้พวงมาลัยไปทางไหน
ไปซ้าย
อ่า โอเค จัดไป ใช้มากกว่านั้น เออ โอเค แล้วก็คืนมาทางขวาเหมือนเดิม มากกว่านั้นพวงมาลัยขวา ไม่ไม่ไม่ใช่ เมื่อกี้ใช้ใช้ซ้ายไปเยอะ เวลาใช้ขวาเนี่ย ไม่ใช่ว่าใช้ตรงแค่นี้จบนะ มันต้องใช้มาเท่ากัน หมุนอีก โอเค แล้วก็ระวังข้างหน้าด้วย ไม่ใช่ว่ามองแค่ด้านข้างอย่างเดียว อ่ะ ขยับรถ เออ อย่างนั้นแหละ ดีขึ้นไหมช่องไฟ ดีขึ้นนิดหน่อยนะครับ แต่แต่การที่เราจะปรับเวลาถอยมันจะง่ายขึ้น อ่า ถอยหลังแล้วก็ปรับ ดูนะครับ แต่ละคนเนี่ย ผมอยากให้ลงรายละเอียดด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าไปอย่างเดียวนะครับ ใช้พวงมาลัยด้าน ใช้ซ้ายเพิ่ม อ่า ช้าๆนะครับ โบไม่ต้องยกคลัตช์เยอะ โอเคนะครับ